สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องยุ้ย ยูทูป ก็ได้มีสาระดีๆมามอบให้กับทุกท่าน ได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้ยุ้ยขอเสนอในหัวข้อเรื่อง 6 ต้นไม้ราคาแพง
Did you get ready in the dark or something?
ต้นไม้ มงคลสุดหรูราคาแสนอัพแห่งปี
'Cause you look like a beautiful nightmare.
2021 นะครับ
Don't you know?
หลายท่านคงฟังแล้วต้นไม้อะไรราคาหลักแสนนะครับ ยุ้ยก็ค้นหาข้อมูลมานะครับ ราคาแสนอัพจริงๆ เรามาฟังกันนะครับว่าเพราะอะไรต้นไม้เหล่านี้ถึงราคาหลักแสนนะครับ ครับ ต้นไม้ราคาแพงคือต้นไม้ที่มีความสวยงาม ห
Don't judge me.
รือถูกยกให้เป็นต้นไม้มงคลหลาย
I just wish he knew.
คนอาจจะคุ้นเคยและเห็นชินตาแล้วนะครับ ต้นไม้ที่คุณ
That's just like me.
กำลังจะได้ชมกันต่อไปนี้นะครับ เป็นต้นไม้ที่เกิดจากการผิดพันธุกรรมนะครับ ลวดลายของมันจึงเปรียบเสมือนงานศิลปะชิ้นเอก ที่มีโอกาสเกิดเพียง1ในหมื่นต้นเท่านั้น แถมพวกเขายังไม่ได้นะครับ ขายกันเป็นต้น แต่ขายกันเป็นใบเลยนะครับ ขอบอกว่าใบหนึ่งมีราคาตั้งแต่หลักหมื่น ไปจนถึงหลักแสน แต่จะต้นมีลวดลายสวยงามขนาดไหน เราลองมาฟังกันนะครับ พลูฉลุด่างนะครับ พลูฉลุธรรมดาคือไม้ประดับที่มีราคาเริ่มต้นเพียงหลัก10 บาทเองนะครับ แต่พลูฉลุที่มีใบด่าง จะมีราคาพุ่งขึ้นสูงมากเลยนะครับ เพราะโอกาสเกิดมีเพียง1ในพันหรือ1ในหมื่นต้นเท่านั้นนะครับ
I think you're really cool.
โดยส่วนมากทางร้านจะนับ ใบนะครับ
Yeah, that's what I said.
ขายซึ่งมีราคาตั้งแต่ใบละหลักหมื่นจนถึงหลักแสนบาทนะครับ ส่วนรูปที่เห็นนะครับ ราคา 100,000 บาทนะครับ มอนสเตอร่ามิ้นท์นะครับผม เป็นต้นไม้ที่ได้รับฉายาว่าราชินีแห่งใบเลยนะครับ มีลักษณะรูปทรงของใบที่มีขนาดใหญ่ และมีรอยฉีกขาดเป็นลายสวยราวกับได้รับการฉลุอย่างเป็นปาณีตเลยนะครับ ทำให้มันกลายเป็นไม้ประดับที่ได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่คนรักต้นไม้ ต้นที่คุณเห็นอยู่นี้จะเป็นมอนสตาร่านะครับ ที่มีลายด่างกระจายไม่เหมือนมอนสตาร่าอื่นๆ หาได้ยากนานๆครั้งถึงจะได้เจอนะครับ จึงมีราคาสูงกว่าอันโบนะครับ และไทคอน ราคา 120,000 ต่อใบเลยนะครับ โอ้โห แพงมากเลยนะครับ อันดับ 3 นะครับ ฟิโลเดนดรอนนะครับ เรดคองโก เหลืองด่าง ต้นนี้นะครับมีถิ่นกำเนิดมาจากทวีปแอฟริกาใต้นะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างจากพืชตระกูลฟิโลเดียวกันนะครับ ตรงที่ฟิโลหลายชนิดมักจะเป็นต้นไม้อิงอาศัย แต่ต้นไม้จะเติบโตแบบต้นไม้ปกติที่ใช้รากลงดินเพื่อหาอาหารจึงสามารถนำมาปลูก ในกระถาง ตกแต่งในบ้านได้อย่างสบายๆเลยนะครับ ฟิโลที่คุณเห็น อยู่นี้เ ป็นอีกหนึ่งในฟิโลที่มีใบที่ค่อนข้าง
Did you get ready in the dark or something?
ใหญ่
'Cause you look like a beautiful nightmare.
ใบยาวราว 20 เซนติเมตรนะครับ มีลายด่างสีเหลือง หายากมากจึงมีราคาสูงถึง 140,000 บาทเลยนะครับ อันดับที่ 4 นะครับ ฟิโลเดนดรอนนะครับ ก้านส้มด่าง ก้านส้มด่างนะครับ เป็นอีกหนึ่งต้นไม้หายากราคาแพง เพราะมีถิ่นกำเนิดอยู่ ในแถบอเมริกาใต้นะครับ หรือบราซิล
Don't judge me.
ซึ่งหากมีใบด่าง รวมด้วย
I just wish he knew.
ก็จะทำให้ราคาของมันที่เคยสูงอยู่แล้ว พุ่งขึ้นไปอีก
That's just like
เป็นเท่าตัวเลยนะครับ ราคานะครับ 20,000 บาทต่อใบนะครับ อันดับที่ 5 นะครับ ต้นไม้ราคาแพงเสน่ห์จันทร์ดำด่างนะครับ คือพืชที่มีความผิดปกติทางพันธุกรรมทำให้สีสันของใบมีลักษณะพิเศษแตกต่างจากเดิม ใบมีลายด่างสีขาวปนชมพู หรือที่เรียกกันว่าไม้ด่าง ซึ่งหาได้ยากมากๆนะครับ จึงทำให้มันกลายเป็นที่หมายปองของนัก ปลูกทั้งหลาย และยิ่งมีลวดลายที่สวยงาม แปลกตามากเท่าไหร่ ราคามันก็จะพุ่งสูงขึ้นมากเลยนะครับ ต้นนี้นะครับมีราคา 125,000 บาทเลยนะครับ อันดับที่ 6 นะครับ ต้นไม้ราคาแพง
I think you're really cool.
มอนสเตอราโอบิกัวนะครับ
Yeah, that's what I said.
คือไม้ประดับ ตระกูลพลูฉลุที่หายากมาก ที่สุด
To break it, you got it.
และมีราคาสูงมากที่สุดเลยนะครับ คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดคิดว่า มันคือพลูฉลุธรรมดา ซึ่งเหตุผลที่ทำให้มันหายาก และมีราคาแพงมากคือ มอนสเตอราโอบิกัวเนี่ยนะครับ มีความ สามารถในการเจริญเติบโตได้ช้ามาก เฉลี่ย 5 ปี โตได้เพียง 2 ฟุต จึงหายากและไม่ค่อยได้พบเห็นกันทั่วไปเลยนะครับ สิ่งที่ทำให้ โอบิกัวเนี่ยนะครับ แตกต่างกับพลูฉลุชนิดคือ ใบมีลายฉลุกว้าง กว่าพลูฉลุตัวธรรมดา จนเหมือนว่าใบจะขาดจากกัน ว่ากันว่ายิ่งฉลุกว้างเท่าไหร่ราคาของต้นนี้ยิ่งสูงขึ้นมากเท่านั้นนะครับ ราคาต่อใบนะครับ 80,000 บาทนะครับ ครับก็จบไปนะครับสำหรับ6ต้นไม้ที่ราคาแพงแสนแพงนะครับ แต่สำหรับยุ้ยแล้วคงไม่ไหวนะครับเอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่า แต่ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับอย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับว่าคลิปหน้ายุ้ยจะเอาอะไรมาให้ท่านชมอีกนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ